สวัสดีครับ ผมช่างวัตรทรงMนะครับ นี่ก็เป็นอีกคันหนึ่งครับ ที่ผมทำอะไรไปเมื่อหลายปีที่แล้วครับผมนี่เป็นยุคแรกๆเลยครับที่ผมตัดโช้คคันนี้ก่อนที่ผมเปิดช่องบ้านแดงครับนี่ครับ
Don't lie, I know you've been thinking it.
นานมากครับ เป็นรถของเพื่อนผมเองครับ เป็นของช่างไฟครับ ช่างไฟทางร้านนี่ครับ
You got too much pride to make any promises. Thinking that we got time and you wanna keep it in.
พอดีรถที่เพื่อนผมขี่โหดไปหน่อยฮะอาร์มฉีกเลย
I feel the same. I'm right here, baby, so please.
พออาร์มฉีกเสร็จปุ๊บก็จอดยาวเลยครับ จอดเป็นปีครับ อยู่ยักษ์ใหญ่เลยครับนี่ยักษ์ใหญ่ก็เต็มแล้ว <laughs> เลยเอามาให้ผมทำมาให้ใหม่ นี่ก็เอามาทำมาเปลี่ยนอาร์มใหม่ครับ เป็นอาร์มเดิม เปลี่ยนอาร์มเดิมแล้วก็เปลี่ยนทำสร้างขาจับปั๊มกระทุ้งใหม่ครับ แล้วก็เปลี่ยนน็อตหูเครื่องเป็นน็อตเลสเพาเลส3ตัวเลยครับ ก็จะประมาณนี้ครับฝากติดตามด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ